Hi เก้าทุกคนวันนี้อยู่กับช่องออฟฟี่แล้วเนาะวันนี้เราจะพามาดูกันว่า คลิปนี้จะเป็นคลิปอะไรนะคือ Open House แล้วคลิปนี้เป็น Open House โรงเรียนเราเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเราเดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวแป๊บนึง ก็คือ ตอนนี้คือเขาก็กำลัง เปิดงานกันนะจ๊ะเราก็ ด้วยความยูทูบเบอร์เราก็ จะพาเดินไปดูอะไร เนาะ มันร้อน เดี๋ยวให้รีบได้ไงล่ะ ขายอะไร ไม่ซื้อหรอก
น้ำหอมน้ำหอม
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู
จะซื้อไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ แน่นอน อะไร เฮ้ยอยากแม่มอ่ะ มีอะไรบ้างอ่ะ
มันก็อยู่ของมันดีๆใครจะไปเตะ
อันนั้นก็ซุ้มอะไรซุ้มกิจกรรมเหรอ
ถ้ากินแล้วกลืนนะตายถ้าตายก็รอด สร้างเสียก็สร้างซื้อนะครับคือตายตายรอดร้านเนี้ย
ซุ้มอีพิกอยู่ไหน เหรอ ขายอะไรจ๊ะ ขายอะไรตะโกนดังๆตะโกนดังๆมาอยู่นี่ ทำไมหน้าไม่จอยเลยเรานะ ไป
อีกคนหนึ่งก็ดึงกูไปอีกคนนึงเอาเร็วๆเอามือเดิน
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งกล้องนี้เจ้าเยอะกล้องหนูน ขายอะไรคะ
อ่ะ ช็อตใหม่เลยอ่ะ ไม่ทราบว่าวันนี้มีขายอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ วันนี้มาเต้นอย่างเดียวร้องเพลงค่ะ
ดาราสาวได้รับจ็อบวันนี้ในโรงเรียนทำหน้าที่อะไรคะวันนี้
รอร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ เอาตลก
ดาราช็อตใหม่อ่ะ
โอเค วันนี้พี่ผิงขายอะไรคะ วันนี้พี่ผิงขายอะไรคะ
นู่นค่ะ ไปคนนู้นค่ะ
ขายอะไรขายอะไร
ขายมาล่าค่ะ แล้วย้อนแสงด้วยนะคะประเด็น
วันนี้พี่วิวกำลังทำอะไรอยู่คะ
ย่างมาล่าค่ะ
มองกล้องสิ ไปละเบื่อ ไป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  วันนี้พี่ประธาน เอาแล้ว เอาพี่ประธานเรา เขินกล้องเป็นหนึ่ง เดี๋ยวเราพาไปดูร้านน้ำเดี๋ยวเราพาไปดูร้านน้ำกันทุกคนมา ขายอะไรคะ
เสือก
อ๋อ แล้วทางการ
เนี่ย นี่อันนี้พูดเก่งอันนี้พูดเก่ง
ขายอะไรคะ
ค่ะ
มองกล้องนี้ค่ะ
โอ้โทษนะคะ ขาย นมเหนียวค่ะ แก้วเล็ก25ใส่ไข่มุก30แล้วก็แก้วใหญ่30ใส่ไข่มุก35ค่ะ
น้ำเหนียวกับแม่ค้าเนี่ยแซ่บปะคะ
แม่ค้าค่ะ
อ๋ออยู่แล้วป้าโอเคเดี๋ยว ไปดูน้ำหอมเดี๋ยวไปดูน้ำหอมกันมา เดี๋ยวเราพาไปดู น้ำหอม
ขายน้ำหอมค่ะ ลูกศิษย์ครูจ๋าค่ะ
คนเมื่อกี้นี้เธอสัมภาษณ์ไปแล้ว
แน่นอนน้ำหอมนี่นะ มีปากกาฉีดตั้งแต่วันนี้ค่ะไปยันพรุ่งนี้เลย เพราะว่าไม่ได้อาบน้ำ จะเอาใช่ไหม ตั้งใจเขาอาบน้ำต้องใช้
เริ่มทยอยมาแล้วนะเดี๋ยวเราก็ จะพักก่อนแล้วเราก็จะมาเจอกันอีกทีหนึ่ง โอเค ก็คือตอนนี้เนาะเราก็คือได้ ซื้อของละดูเหงื่อร้อนมากๆนะทุกคนแต่เราก็ พาทุกคนมาดูแล้วกันไปทางนี้เลยร้อนคนเยอะ ไปเดี๋ยวเจอกันในห้องเดี๋ยวทำอะไรอีกเดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูเรื่อยๆแต่ภาพตอนนี้คือไม่ไหวแล้วตกกระโหลก ภาพตอนนี้คือไม่ไหวละร้อน ไปตอนนี้คือเราก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะเราก็ เตรียมเก็บผ้าเก็บของเพื่อไปอยู่ในห้องเราไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งก็คือ คอนเสิร์ตโรงเรียนอีกที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไป พัก ก่อนแป๊บนึงอาจารย์บ๊ายบาย ก็คือตอนนี้เนาะเราคือมานั่งรอ นั่งพักก่อนเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปคอนเสิร์ตต่อไปเต้นกันช่ำๆโอเคเดี๋ยว ขอพักแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวเจอกัน ไปคอนเสิร์ตกัน ก็คือ นี่แหละบรรยากาศก็คือว่าเรามาเต้นตั้งนานแล้วเนาะแต่แค่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะแล้วก็จะมาถ่ายให้ดูกันเรื่อยๆตอนนี้คือเป็นเพลงช้าเนาะแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราก็ เจอกันใหม่ โอเคเหนื่อยว่ะ ร้อนอ่ะเหงาแล้ว เนี่ยเนาะ
ไม่เอาแล้ว พักแล้ว
โอเคได้ ก็คือ แป๊บนึงได้ปะ อยู่ไหนห้องน้ำเหรอ เอาจะไป ก็คือตอนนี้เนาะเราก็คือ ไปเต้นแล้วพักหนึ่งเนาะเดี๋ยว ขออนุญาตหยุดก่อนเพราะว่าเหนื่อยมากๆเราขออนุญาตพักก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ทุกคนก็คือตอนนี้เนาะเราก็คือ อยู่ในห้องน้ำเลยไม่ได้นั่งขี้นะทุกคนนี่ดูก่อน
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ออฟฟี่ด้วยนะทุกคนไปละบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
โอเคเดี๋ยวเจอกัน